คุณประสบปัญหาในการมองเห็นเป็นเวลานานหลายเดือน หรือหลายปีมีอาการปวดอย่างรุนแรงเมื่อโดนแสงแดด มองเห็นไม่ชัดระคายเคืองตาหรือน้ำตาไหล และกำลังมองหาวิธีแก้ปัญหาตามธรรมชาติในการดูแลสุขภาพดวงตาของคุณ โดยไม่ต้องผ่าตัดหรือใช้คอนแทคเลนส์ฉัน ขอเชิญคุณดูวิดีโอนี้จนจบเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ oclarizin ฉันชื่อกันฉันเป็นจักษุแพทย์ที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี และในวิดีโอนี้ฉันจะแบ่งปันความคิดเห็น ที่ตรงไปตรงมาและข้อมูลอันมีค่าของฉันเกี่ยวกับอาหารเสริมที่รู้จักกันในชื่อ oclarizin ในความเป็นจริง oclarizin คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อบำรุงดวงตาลดความเครียดของดวงตาปกป้องเนื้อเยื่อตาจากแสงป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตาป้องกันการมองเห็นพร่ามัวและอาการปวดตานอกจากนี้ oclarizin ยังช่วยเพิ่มการผลิตของเหลวในตาเพื่อป้องกันอาการกระจกตาแห้งและการอักเสบของเส้นประสาทตาอาหารเสริมนี้ประกอบด้วยส่วนผสมเข้มข้นที่ร่วมกันช่วยปรับปรุงสุขภาพดวงตาอย่างมีนัยสำคัญช่วยฟื้นฟูการทำงานของกล้ามเนื้อตาเสริมสร้างเนื้อเยื่อตาต่อมน้ำตาและปรับปรุงสภาพของเลนส์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเพื่อ อาการมองเห็นที่ดี oclarizin ปลอดภัยและไม่มีผลข้างเคียงเนื่องจากส่วนประกอบเป็นสารธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถไว้วางใจผลิตภัณฑ์นี้ได้มีผู้คนหลายพันคนได้รับประโยชน์จาก oclarizin แล้วและคุณสามารถรักษาสุขภาพสายตาให้แข็งแรงได้โดยไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัดที่มีความเสี่ยงอาหารเสริมนี้มาในรูปแบบแคปซูลคุณต้องรับประทานอย่างตั้งใจเท่านั้นผลลัพธ์จะปรากฏให้เห็นภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ อย่างไรก็ตามโปรดระวังเนื่องจาก oclarizin มีวิธีการทำงาน ที่เป็นเอกลักษณ์และคุณประโยชน์ที่โดดเด่น จึงทำให้ขายหมดอย่างรวดเร็วในการค้นหาอาหารเสริมตัวนี้อย่าให้ถูกหลอกออนไลน์โดยการซื้อผลิตภัณฑ์ปลอมหรือสูตรที่ไม่บริสุทธิ์สูตร oclarizin ดั้งเดิมมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีคุณประโยชน์มากมายช่วยลดอาการเมื่อยล้าของดวงตาอันเนื่องมาจากการใช้งานสายตาอย่างหนักป้องกันอาการตาแห้งจอประสาทตาเสื่อม และปัญหาดวงตาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับอายุ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจำนวนผู้ที่ประสบปัญหาสูญเสียการมองเห็นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากโรคตาเช่นต้อเนื้อซึ่งอาจเกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรมหรือสิ่งแวดล้อมเช่นการได้รับแสงแดดลมฝุ่นและมลพิษโดยตรงอย่างต่อเนื่องและเรื้อรัง ดังนั้นฉันแนะนำให้คุณพิจารณาการรับประทานอาหารเสริมนี้เป็นประจำเหมือนอย่างที่ฉัน ทำในสำนักงานของฉันคนส่วนใหญ่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้พบว่าอาการผิดปกติของดวงตาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างไรก็ตามโปรดจำไว้ว่าร่างกายของแต่ละคนมีปฏิกิริยาแตกต่างกันและสิ่งสำคัญคือต้องมีความคาดหวังที่สมจริงเกี่ยวกับการรักษาของคุณหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบและดื่มน้ำอย่างน้อยวันละสอง ลิตร โปรดจำไว้ว่า oclarizin จะไม่มีวางจำหน่ายในร้านขายยาหรือร้านค้าจริง ดังนั้นหลีกเลี่ยงการซื้อผลิตภัณฑ์ปลอมที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือทำให้คุณสูญเสียเงินไป oclarizin มีจำหน่ายบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้นเมื่อซื้อที่นั่นคุณจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายในราคาไม่แพง ดังนั้นหากคุณสนใจที่จะซื้อ oclarizin ดั้งเดิมโปรดซื้อจากเว็บไซต์ของผู้ผลิตเท่านั้นซึ่งมีลิงก์ให้ไว้ใต้วิดีโอฉันหวังว่าข้อมูลนี้คงเป็นประโยชน์หากคุณมีคำถามใดๆโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ได้เลย